สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงทั่วไปค่ะ การงานการเงิน สุขภาพโชคลาภแล้วก็ความรักนะคะ ให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ยี่สิบสอง กรกฎาคมถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนั่นเองนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทย การอ่านดวงทั่วไปค่ะ การงาน การเงิน สุขภาพ โชคลาภ แล้วก็ความรักนะคะ ของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ใน อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้เนาะ บางสถานการณ์นะคะ อาจจะเกิดขึ้นแล้ว อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ ไม่แนะนำให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชม ดูเพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตนะคะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ทั้งหมดนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ไม่เปิดไพ่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สิบใบนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นนะคะ จากไพ่ใบแรกตัวตนของคุณดีกว่านะคะ ว่าในเดือนธันวาคมนี้ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ มีความรู้สึกนึกคิดแบบไหนนะคะอ่า ดวงการงานการเงินสุขภาพโชคลาภรวมถึงความรักบางส่วนที่จะอ่านให้ฟังจะเป็นอย่างไรนะคะ มาเริ่มต้นจากไพ่ใบแรกดีกว่านะ ตัวตนของคุณค่ะได้เป็นไพ่สามเหรียญนะคะ ไพ่สามเหรียญใบนี้เข้ามาบอกว่าชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ มีเขาเรียกว่าบางคนนะคะ ต้องการนะคะที่จะ กำลังมองหาโอกาสใหม่ๆนะคะ กำลังมองหาโอกาสใหม่ๆนะ ที่จะทำงานนะคะ โอกาสในเรื่องราวของการงาน โอกาสในเรื่องราวของการหาเงินนะคะเนาะ แล้วก็บางคนนะคะ มีเกณฑ์โอกาสที่จะได้พบเจอพบปะผู้คนมากมายนะคะ ในรอบตัวนั่นเองนะคะ มีโอกาสที่จะได้เพื่อนใหม่ด้วยนะ หมายมองว่าเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณจะต้องเอาตัวเองเนี่ยออกไปสู่สังคมนะคะ ภายนอกนะคะ ออกไปเจอคนนะคะ ไปเจอ connection นะคะ ตรงนี้เพื่อที่จะเปิดโอกาสนะคะ ให้ตัวคุณเนี่ยมีโอกาสที่ดีในการ ในเรื่องราวของการงานนะคะ ในเรื่องราวของการเงินรวมถึง ได้พบได้เจอกับ คน ใหม่ๆนะคะ เพื่อที่จะได้มีเพื่อนใหม่มี connection ใหม่นะคะ ตรงนี้เนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เริ่มจาก การงานดีกว่า ไพ่งานจริงๆที่เป็นไพ่ไม้เท้าเนี่ยขึ้นมาสี่ใบเลยนะคะ ค่อนข้างที่จะ ถามว่าเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยแหละเนาะแต่ว่าบางคนนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์บางคนนะอ่าคนที่ ว่างงานอยู่ตอนนี้ว่างงานอยู่นะคะหมายมองว่าให้เอาตัวเองนะคะให้เอาตัวเองนะออกไปนะคะอย่างที่บอกค่ะออกไปสู่สังคมนะคะไปเปิดตัวไปงานสัมมนาก็ได้นะอ่านะคะไปเขาเรียกว่า เอาตัวเองออกไปสู่โลกภายนอกเพื่อที่จะได้พบปะพูดคุยกับใครหลายๆคนนะคะอ่าไปหา connection ใหม่ๆดีๆนะคะตรงนี้นะ ก็อาจจะมีโอกาสในเรื่องราวของการงานเพิ่มเข้ามานะคะสำหรับใครที่กำลังหางานอยู่ก็อย่าเพิ่งท้อแท้นะคะไพ่เก้าไม้เท้าขึ้นมาแบบนี้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะตัวคุณรอมานานแล้วแหละบางคนตกงานบางคนกำลังหางานอยู่นะคะรอคอยมานานแสนนานมากๆรอคอยมาหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนก็แล้วแต่นะคะไม่มองว่าไม่อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งกังวลอย่าเพิ่งหมดหวังนะคะนะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีไพ่ judgment เข้ามาแบบนี้นะคะช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนอาจจะยังเงียบเหงาอยู่นะคะแต่ว่าช่วงปลายเดือนมีเกณฑ์มีโอกาสนะคะที่จะได้รับข่าวดีนะคะไพ่ judgment นะคะข่าวดี งานที่คุณรอคอยงานที่คุณต้องการนะคะมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีเรียกสัมภาษณ์เรียกทำงานเป็นไปได้เช่นเดียวกันแต่ว่าขอให้คุณใจเย็นๆนะคะอย่าอย่าเพิ่งยอมแพ้นะคะอืม สำหรับนะคะคนที่ทำงานประจำอยู่นะคะคนที่ทำงานประจำอยู่ไม่มองว่าระมัดระวังนะคะความผิดพลาดนะความผิดพลาดจากการทำงานพลาดจุดเดิมซ้ำเดิมนะคะให้ระมัดระวังนะดูดูดีๆนะคะตรวจสอบงานดีๆโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับ ตัวเลขนะคะเอกสารต่างๆนะก็ให้ตรวจสอบให้ดีนะคะตรงนี้มีเกณฑ์โอกาสที่จะผิดพลาดกับจุดเดิมตำแหน่งเดิมนะคะอืม ก็สำหรับใครที่ต้องการโปรโมทตำแหน่งเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะปลายปลายปีถึงอ่าเขาเรียกว่าปลายเดือนธันวานะคะหรืออาจจะเลื่อนไปถึงต้นเดือนมกราก็ได้มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้รับการโปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้นะคะไพ่ควีนถือไม้เท้าแบบนี้นะคะเป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ทางด้านการงานเป็นอย่างดีนะคะมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้นะคะอืม ช่วงช่วงเขาเรียกว่าช่วงปลายปีหรือว่าช่วงต้นปีหน้านะคะก็จะมีการโปรโมทผลงานนะคะขอให้ตั้งใจทำงานเนาะ สำหรับนะคะการเงินค่ะการเงินของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะไพ่เงินจริงๆขึ้นมาสองใบที่เป็นไพ่เหรียญก็คือไพ่คิงถือเหรียญนะคะกับสามเหรียญนะไพ่เหรียญขึ้นมาสองใบนะคะไม่มองว่าการเงินของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะไปได้นะถามว่ามันนิ่งๆไหมมันก็นิ่งแหละตัวคุณมีเงินเก็บนะคะตัวคุณเป็นคนมีเงินแหละนะแล้วก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะ นำเงินเนี่ยไป ไป ไปร่วมลงทุนก็ได้นะอาอาจจะเป็นตราสารหนี้นะคะอาจจะเป็นหุ้นนะคะหรืออาจจะเป็นร่วมลงทุนกับ connection เพื่อนร่วมงานนะคะหรือว่าคนรู้จักนะคะตรงนี้นะคะมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้ร่วมหุ้นร่วมลงทุนเพื่อที่จะเอาเงินเนี่ยให้มันงอกเงยขึ้นมาตรงนี้เช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าไม่มองว่าอยากจะให้ศึกษาให้ดีช่วงนี้เศรษฐกิจก็ยังไม่ค่อยดีนะคะมีเงินสดไว้กับตัวดีที่สุดนะอืม แต่ก็ไม่ได้บอกว่าห้ามเลยนะคะแต่ไม่มองว่าก็อยากจะให้พิจารณาให้ดีนะคะทุกการลงทุนมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วนะคะเราก็ต้องประเมินให้ดีศึกษาข้อมูลต่างๆให้ดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะ การงานไปแล้วการเงินไปแล้วนะคะโชคลาภค่ะโชคลาภของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ถามว่าจะมีเข้ามาไหมนะคะไม่มองว่าโชคลาภ ยังไม่มีนะคะโชคลาภยังไม่มีนะการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเก็บไว้ก่อนนะคะอย่าพึ่งนะคะอย่าอย่าพึ่งเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงใดๆทั้งสิ้นในเดือนธันวาคมนี้นะคะมันจะได้ไม่คุ้มเสียเนาะแล้วก็ มันจะเสียมากกว่าได้ด้วยซ้ำแหละเออนะก็เก็บเงินไว้เก็บเงินสดไว้ดีกว่านะคะ การงานไปแล้วการเงินไปแล้วโชคลาภไปแล้วสุขภาพค่ะสุขภาพของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะให้ระมัดระวังนะในเรื่องราวของความคิดความเครียดนะคะ ปวดหัวไมเกรนมีความเครียดนะคะนะฝันร้ายเครียดคิดมากนะคะคิดมากจนเอาไปฝันเลยนะคะตรงนี้อยากจะให้ระมัดระวังสำหรับใครที่มีโรคประจำตัวเป็นโรคปวดหัวไมเกรนนะคะโรคเครียดสะสมตรงนี้ให้ระมัดระวังให้ดีนะคะนะมันอาจจะปวดลงตาลงท้ายทอยได้นะคะปวดมากๆเลยก็อยากจะให้ดูแลสุขภาพไปตรวจเช็คสุขภาพหาหมอกันด้วยนะคะ สำหรับใครนะคะที่ ตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะก็อยากจะให้ระมัดระวังสุขภาพด้วยนะคะให้ให้ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะคะ อีกอย่างหนึ่งถ้าหากว่ามีคนรอบข้างกำลังตั้งครรภ์อยู่ตรงนี้ให้ระมัดระวังสุขภาพของคนรอบข้างด้วยไม่ใช่แค่ตัวคุณคนเดียวนะคะอืม อ่าสำหรับใครที่นะคะ ในเรื่องราวของสุขภาพก็ระมัดระวังอุบัติเหตุตกจากที่สูงแบบนี้ด้วยนะคะนะปีนป่ายอะไรก็อยากจะให้ระมัดระวังนะคะเนาะ เหยียบพลาดลื่นล้มอะไรประมาณนี้ค่ะก็อุบัติเหตุมันมันเกิดขึ้นได้กับทุกๆคนนะคะก็อยากจะให้ระมัดระวังกันด้วยนะคะอ่าอีกอย่างหนึ่งนะคะคนที่สายตาสั้นนะคะปวดหัวบ่อยๆนะคะไปเช็คสายตาด้วยนะคะก็ปวดหัวปวดตาอะไรประมาณนี้ค่ะนะเล็กๆน้อยๆก็แต่ว่า ไม่อยากจะให้มองข้ามสุขภาพตรงนี้ไปถึงมันจะเล็กน้อยแต่ว่าถ้าหากว่าคุณปล่อยไปนานๆเนี่ยก็อาจจะทำให้มัน ร้ายแรงขึ้นนะคะตรงนี้เนาะ การงานไปแล้วการเงินไปแล้วสุขภาพโชคลาภไปแล้วนะคะสำหรับในเรื่องราวของความรักค่ะความรักของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะไม่ทำคลิปเจาะลึกความรักไปแล้วนะคะก็เพื่อนๆสามารถไปติดตามรับชมได้ใน playlist นะคะดวงความรักของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะแต่ว่ายังไงก็ตามไมค์ก็จะอ่านภาพรวมนะคะคร่าวๆตรงนี้นะคะไพ่สิบใบให้ฟังนะคะสำหรับคนโสดค่ะคนโสดชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ถามว่ามีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้พบได้เจอกับคนใหม่ๆหรือเปล่านะคะมีเกณฑ์มีโอกาสเช่นเดียวกันอาจจะนะคะได้พบได้เจอกันจากการทำงานนะคะ ติดต่อสื่อสารพูดคุยมีเกณฑ์มีโอกาสเช่นเดียวกันแต่ว่ายังไม่ได้คอมมิตเมนต์นะคะตามหน้าไพ่นะคะก็เป็นแค่การทำความรู้จักกันเฉยๆนะคะตรงนี้เนาะ ก็ถือซะว่าได้ connection ใหม่ๆนะคะสำหรับคนที่มีคนคุยแต่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะไม่มองว่าความสัมพันธ์มันมันยังไปได้ไม่ไกลอะค่ะ มันไม่ชัดเจนแบบไหนมันก็ยังคงไม่ชัดเจนแบบนั้นไพ่แฮงแมนขึ้นมาแบบนี้นะคะความสัมพันธ์ไม่พัฒนาไม่ถอยหลังนะคะนิ่งอยู่กับที่นะคะตรงนี้เนาะ สำหรับนะคะคนที่ มีคู่แล้วมีแฟนแล้วแต่งงานแล้วตรงนี้อยู่เคสเดียวกันนะคะไม่มองว่าความรักก็ เหมือนกับยังไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองนะคะเหมือนกับต่างคนก็ต่างไปโฟกัสในเรื่องราวของการงานการเงินซะมากกว่าเนาะก็ถามว่ามีการติดต่อพูดคุยกันไหมก็ยังมีการติดต่อพูดคุยพบปะกันปกตินะคะแต่ว่าความรักไม่ได้หวานแหววนะคะเหมือนกับต่างคนก็มีเรื่องที่จะต้องจัดการนะคะมีเรื่องที่จะต้องรับผิดชอบเนาะทำให้ตามหน้าไพ่เนี่ยไม่มีหน้าไพ่ของความหวานเลยนะคะก็แนะนำให้เอาใจใส่ซึ่งกันและกันมากยิ่งขึ้นนะคะอาจจะมี ช่วงเวลานะคะที่ไปดินเนอร์กันบ้างทานข้าวเย็นด้วยกันบ้างนะคะไปกินไอศครีมไปดูหนังอะไรก็ได้ค่ะแค่ช่วงเวลาแค่ สองถึงสาม ชั่วโมงจะสามารถทำให้ความรักความสัมพันธ์ดีขึ้นได้นะคะก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับดวงการงานการเงินสุขภาพโชคลาภแล้วก็ความรักบางส่วนของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้ใหม่มาตลอดค่ะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถ แอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้นะคะ หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่มีโปรโมชั่นให้ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมานะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกายและหัวใจของคุณให้แข็งแรงด้วยขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ